โค้ชอ๊อตชำแหละปัญหาวอลเลย์บอลหญิงไทยใน VNL 2025 อัปเดตอาการเจ็บ 4 สาวไทย โค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรชำแหละปัญหาวอลเลย์บอลหญิงไทยหนีตกชั้น VNL 2025 หืดจับ อัปเดตอาการเจ็บ ชัชชุอร วิภาวี หัตถยา วิมลรัตน์ วันที่ 21 ก.ค. 68 โค้ชอ๊อตเกียรติพงษ์รัชตเกรียงไกรหัวหน้าผู้ฝึกสอนนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชำแหละปัญหาที่ต้องเผชิญหลังมาคุมทีมในรอบ 9 ปีและความกดดันหนีตกชั้น VNL 2025 ซึ่งไทยจบอันดับ 17 รอดตกชั้นหวุดหวิดโค้ชอ๊อตกล่าวว่าฝึกซ้อมในระยะเวลาจำกัดมีช่วงเวลาในการเตรียมทีมไม่เต็มร้อยเท่าที่ควรจะเป็นนักกีฬาตัวหลักก็อยู่ต่างประเทศบางคนก็บาดเจ็บกลับมาก็ต้องฟื้นฟูปรับสภาพร่างกายให้พร้อมพยายามทำกันเต็มที่พวกที่อยู่ในเมืองไทยก็จะได้เวลาซ้อมมากนิดนึงกับเด็กๆเยาวชนซึ่งเขาก็พัฒนาในระบบการซ้อมที่ค่อนข้างจะดีใน VNL ครั้งนี้นักกีฬาทั้ง 3 กลุ่มก็มีขีดความสามารถต่างกันใน week แรกนักกีฬา thailand ลีกและดาวรุ่งทำผลงานได้ค่อนข้างดีส่วนนักกีฬาตัวหลักจากลีกนอกยังไม่ลงตัวเท่าไหร่นักยังไม่เข้าขาใน week แรกเลยพลาดโอกาสในการทำให้ทีมสมดุลและก็ได้รับชัยชนะในหลายๆเกม week 2นักกีฬาบางคนเริ่มดีขึ้นโดยเฉพาะนักกีฬาที่มีประสบการณ์เริ่มเล่นเข้าขากันมากขึ้นส่วนอาการบาดเจ็บมีน้อยมากไม่เยอะเท่าไหร่แต่พอไปแข่งขันเราก็ทำได้ดีในหลายๆเกมแม้ว่าเราอาจจะไม่ได้รับชัยชนะแต่ในการแข่งขันกับญี่ปุ่น 5 เซตเล่นกับอิตาลีหรือเกมอื่นๆเนี่ยส่วนใหญ่นักกีฬาที่มีประสบการณ์ก็เริ่มปรับตัวได้ดีแต่สิ่งที่พบคือมีอาการบาดเจ็บหลายคนก็ทำให้ทีมยังไม่สามารถได้รับชัยชนะและจบสกอร์นี้ทำให้ week ที่ 1 ไม่เป็นตามเป้าและส่งผลต่อเนื่องมา week ที่ 2 ด้วยชื่นชมนักกีฬาทุกคนรู้ว่าตัวเองบกพร่องทางด้านร่างกายยังไงเขาก็พยายามรักษาฟื้นฟูให้ดีขึ้นโดยเฉพาะทีมแพทย์วิทยาศาสตร์การกีฬาทีมกายภาพกับนักกีฬาก็ทำงานร่วมกันอย่างต่อเนื่องอย่างดีมากซึ่งตรงนี้ก็ส่งผลทางเรื่องจิตใจบ้างอาจจะไม่มีความมั่นใจมากเท่าไหร่ก็ต้องชื่นชมนักกีฬาที่ฟันฝ่าอุปสรรคนี้ไปได้ด้วยความเข้มแข็งและความเพียรพยายามก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ผลกระทบที่เกี่ยวข้องกับเทคนิคก็ตามมาในคนที่บาดเจ็บก็ส่งผลให้ฟอร์มการเล่นทีม drop ลงมาอย่างชื่นชมนักกีฬาในกลุ่มที่เล่น thailand ลีกถือว่าเป็นตัวที่มาช่วยสถานการณ์ของทีมให้ดีขึ้นเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีมากใน week ที่ 2 ส่งผลมา week ที่ 3 ซึ่งเป็น week ที่ค่อนข้างจะยากลำบากสำหรับพวกเราทุกคนพยายามเต็มที่ทีมมีความสมดุลความ balance มากขึ้นแต่เราก็ขาดผู้เล่นสำคัญอย่างชัชชุอรเตยหัตถยาและก็น้องวิภาวีไม่ได้มาร่วมกับเราทำให้ในการหนุน performance ในการรุกในการรับประสิทธิภาพมันก็ตกลงมาแต่น้องๆดาวรุ่งก็แสดงศักยภาพได้ดีมากทุกคนสามารถลงมาทดแทนกันได้ส่งผลให้วันสุดท้ายถึงแม้ไม่ชนะมีความกดดันค่อนข้างสูงมีผลกับการได้เล่นต่อใน VNL 2026 ปกติทีมเราไม่ได้ตกอยู่ในสถานการณ์นี้ปีนี้ก็เป็นที่ยากลำบากสำหรับเราทั้งนี้หลังจากแข่ง VNL สิ่งที่ควรต้องทำอย่างเร่งด่วนเพื่อแข่งชิงแชมป์โลกคือการดูแลร่างกายผมเชื่อว่าจะฟื้นฟูมาดียิ่งขึ้นส่วนนักกีฬาที่บาดเจ็บไม่ได้ลงเล่น 100% และไม่ได้ใส่ชื่อในชิงแชมป์โลกก็คือวิภาวีส่วนชัชชุอรได้รับรายงานจากทีมแพทย์ว่าการฟื้นฟู 70% แล้วก็ดูว่าหัวไหล่ของเขาสามารถใช้งานได้ไหมในสัปดาห์นี้จะประเมินว่าใครจะสามารถเล่นได้มากน้อยแค่ไหน ส่วนของเตยยังไม่ได้ซ้อมกระโดดยังวิ่งได้บ้างก็ต้องดูว่าจะสามารถกระโดดตบได้ไหมส่วนวิมลรัตน์นิ้วหักแต่ทราบว่ากระดูกไม่แตกเอ็นอักเสบแต่ตบบอลไม่ได้ตอนนี้กำลังวางแผนกับนักกีฬาที่เราเหลืออยู่เราจะเตรียมตัวกันยังไงเพราะเราต้องทดสอบทีมด้วยในการแข่งซีวีลีกนับจากตอนนี้มีเวลา10วันเราจะฝึกซ้อมเตรียมเล่นเพื่อฝึกซ้อมนักกีฬาว่าตำแหน่งไหนใครสามารถเล่นได้บ้างใครบ้างที่ควรเก็บตัวเตรียมเล่นชิงแชมป์โลกซีวีลีกสำคัญกับเพื่อนบ้านเราอินโดนีเซียเวียดนามฟิลิปปินส์แต่เราไม่มีผลในแต้ม World Ranking ทั้งนี้นักกีฬาในกลุ่มดาวรุ่งเราใครพร้อมจะแข่งขันและพร้อมจะรักษาเจ้าอาเซียนอันนี้เราก็คงต้องทำอย่างเต็มที่ส่วนนักกีฬา Excellent Player ที่มีอาการบาดเจ็บหรือวางแผนเตรียมตัวสำหรับชิงแชมป์โลกเราก็ต้องวางแผนจัดการอีกที่หนึ่งผมขอเวลา10วันแล้วก็จะได้ทราบว่าจะใช้ผู้เล่นคนไหนในการแข่งขันซีวีลีกทั้ง2 week หลังจากแข่งซีวีลีกเสร็จแล้วเราจะมีเวลาประมาณ 10-12 วันที่จะเตรียมแข่งชิงแชมป์โลกหลังจากนั้นหนจะดูความพร้อมสภาพร่างกายอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไงแต่ทั้งนี้ตัวหลักที่จะแข่งชิงแชมป์โลกเราจะเอาไปฝึกซ้อมด้วยกันร่วม 20 คนไปที่โคราชและเวียดนามและกลับมาเตรียมชิงแชมป์โลก